ถ้าจะหนาวแล้วเนี่ย
เรามาถึงปราสาทกันแล้วนะคะ ปราสาทเรามาถึงปราสาทเดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อให้นะคะว่าชื่อปราสาทอะไรเพราะว่า ปราสาทอันนี้มันชื่อยาก เรียกยากมากเลย
Aber da muss man dann hochlaufen, ne?
เนี่ย
Ungefähr eine halbe Stunde.
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะรถจะต้องจอดอยู่ข้างล่าง
Und da vorne ist Hohenschwangau. Das ist Neuschwanstein und das ist Hohenschwangau. Das sind zwei Schlösser, ne?
จริงเหรอเราต้องเดิน
Das ist Second Castle.
ใช่ นี่นะคะขยาย ให้ดูแล้ว ปราสาท นี่คือสภาพก่อนที่รอซื้อตั๋วนะคะ เพราะเราไม่ได้จองตั๋วทางอินเทอร์เน็ตนะคะทางออนไลน์ วันนี้ไม่ทราบนะคะว่ามีกี่ใบนะคะ ขับรถจากที่บ้านมานะคะเนินแบกมาตอนตี 5มาถึงที่นี่ก็ 8 โมงเช้านะคะ เพื่อที่จะเข้าไปดูในปราสาทนะคะอันนี้นะคะ ที่เราจะเข้าไป ตอนนี้นะคะเรายืนรอประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะแล้วทีนี้พวกเราจึงต้องใส่ที่ปิดปากนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เว้นระยะห่างเลย ก็เลยต้องป้องกันตัวนิดนึงนะคะเพราะยืนชิดกันมาก แยมก็ใส่เหมือนกัน นะคะ ใกล้ความจริงแล้วนะคะจะได้ซื้อตั๋วแล้ว รออีกนิดนึงนะ อันนี้นะคะคือที่ซื้อตั๋วข้างในนะคะ เราก็เริ่มขยับเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะคะ คนรอซื้อตั๋วเยอะมากเลย ถ้าเรามาช้ากว่านี้ตั๋วก็หมดนะคะ พวกเราซื้อตั๋วกันแล้วนะคะ สรุปว่าเราได้ตั๋วเข้าไปดูในปราสาทแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งรถบัสนะคะ เพราะว่าเดินเข้าไปรู้สึกมันจะไกล น่าเสียดายนะคะพรอยากทำถ่ายวิดีโอให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แต่แฟนไม่ได้ให้ความร่วมมือนะคะ เพราะว่าเขาแบบเดินรีบร้อนน่าเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พยายามแฟน พรจะพยายามเก็บภาพให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเท่าที่จะทำได้ เรามาถึงที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก่อนที่เราจะเข้าไปปราสาทนะคะ เราก็ มา ดูสะพานแล้วก็ เป็นแม่น้ำนะคะ <laughs> อุ้ยพรเหนื่อยมากเลย เพราะต้องเดินขึ้นเขาอีก เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะยื่นกล้องเข้าไปดูให้นะ ให้เพื่อนๆ
Посмотри, мама. Идем сюда, иди сюда. Ко мне иди.
อุ้ยน่ากลัวจังเลย เห็นไหมคะ นี่ถ้าชนหน่อยมือถือตกเลย <laughs> สะพานเขาก็แบบ ไอ้นี่แล้วอะ เดินไปก็ขย่มขย่มไปอะ อันตรายอะ อันนี้นะคะคือปราสาทนอยชวานสไตน์นะคะ ของประเทศเยอรมนีนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้ามาเยอรมันเราต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่า มันเป็นปราสาทที่สวยงามมากเลย ดูนะคะ เห็นบ่อน้ำไหมคะ น่ากลัวมาก เห็นไหมคะ อันเนี้ย พอไม่กล้าเข้าเดินเข้าไปตรง ชิดกับแม่น้ำตรงสะพานนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลย ดูแล้วมันหวาดเสียวก็สูงมาก นะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเห็นปราสาทนะคะ สวยมากเลย บรรยากาศก็ดี ตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวนะคะ ดูนาฬิกาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นะคะ ตอนเช้าของประเทศเยอรมนี เห็นไหมคะ แต่ละคนเขาก็มา ถ่ายรูปกันนะคะ กลับเข้ามาแล้วค่ะ เพราะว่าออกไปตรงนั้นน่ะ บอกตามตรงเลยว่ากลัวแล้วก็มันเหมือนกับว่ามันอันตรายอะ ยืนแล้วเหมือนแบบ สะพานมันแบบคล้ายๆว่ามันขย่มอะแล้วเวลาคนเดินไปแล้วมันก็จะขย่มแล้วมันเป็นไม้อะนะคะ เพราะว่าเราก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะตกกันหรือเปล่า <laughs> ดูดิ เห็นไหมคะ นั่นแหละ แล้วมันเป็นที่สูงด้วย <laughs> ขอเข้ามุมนี้ก่อนก็แล้วกัน ไม่กล้าเข้าไปต่อ เมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นมานะคะกะว่าจะไม่ได้กินอะไรนะคะ แต่ทีนี้ คิดว่า แต่พวกเรากินเบอร์เกอร์กันคนละนิดคนละหน่อยแล้วนะคะ แยมกินหมดเกลี้ยงไหม แยมกินหมดโฟยแค่ก็กินหมดนะคะ แต่ว่าพรกินไม่หมดนะคะ เพราะว่ากลัวต้องเข้าห้องน้ำเหมือนพวกกระเพาะนก ไปไหนหิวดีกว่า หิวดีฝ่าปวดเข้าห้องน้ำนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ตอนนี้รอแฟนก่อน เขากำลังเก็บภาพสวยๆงามๆ เขากล้าถ่ายนะ จริงๆแล้วพรก็ไม่ค่อยกลัวนะ แต่ว่ากลัวมือถือมันตกน้ำ <laughs> อันนี้ก็อีกปราสาทหนึ่งนะคะ ที่อยู่สีเหลืองๆอันนั้นนะคะ ก็คืออีกปราสาทหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปที่ปราสาทอันนั้นนะคะ สวยมากๆ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้คือช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ คืออันนี้ละค่ะ ปราสาท นอยชวานสไตน์นะคะ ที่เราซื้อตั๋วเข้ามา เข้าไปดูกันค่ะ ตามไปดูกันเลย ว่ามีอะไรบ้างข้างในนะคะ ตอนนี้เราเดินใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ นี่คือด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ของปราสาท ดูนะคะ อันนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ถ่ายความสูงให้ดูนะคะ สุดยอดเลย เหมือนได้มาเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ <laughs> สวยไหมคะเนี่ย วันนี้เหมือนเรามาลดน้ำหนักกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดินไม่ใช่ว่าน้อยๆเลยนะคะเนี่ย เดินเยอะมากเลย ไต่ภูเขามาแล้วก็มาดูตึก มาดูปราสาทนะคะ เห็นไหมคะ เรามาถึงข้างบนแล้ว อันนี้ยังไม่ถึงข้างบนสุดนะคะ อันนี้คือบริเวณด้านนอกนะ
Он уже нас не ждет.
เป็นไงคะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงด้านบนสุดนะคะ ที่ประตูที่จะเข้าไปชมในปราสาทนะคะ ตอนนี้ยืนพักเหนื่อยกันนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เราเข้ามาถึงข้างในกันแล้วนะคะ สูงมากเลย ดูนะคะข้างบน เมื่อกี้ตอนที่เราเข้าประตูเข้ามา ทางคนที่เขาเก็บตั๋วนะคะ เขาบอกเราเข้ามาประตูเนี่ยมันช้าไปประมาณ 10 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปคุยทางด้านนี้นะคะว่าเราจะแก้ไขอย่างไรนะคะ เราก็ไม่รู้มันแฟนพรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็น
อ๋อมันช้าไป10 นาที
มันเหมือนกับว่ามันเป็นเวลาของเขาอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนเข้าไปข้างในคุยแล้วนะคะ ว่าถ้าเรามาช้า เราจะต้องออกช้าหรือว่าออกเร็วหรือยังไงนี่แหละประมาณนี้แหละก็ไม่เข้าใจเหมือนกันออกมาแล้วนะคะ ทุกคนต้องรออยู่ข้างนอกนะคะ ตอน 10:05 เขาจะเปิดประตูนะคะ ตรงนี้คือประตูเข้าไปเหลืออีก1 นาทีนะคะ 10:05เขาจะเปิดประตู เอาแล้วค่ะ เปิดประตูแล้ว 10:05 เราก็จะต้อง
Automatisch funktioniert das wahrscheinlich nicht bei uns. Ne?
อันนี้ทางขึ้นนะคะ เหมือนขึ้นไปดูหนังกันเลยเนาะ <laughs> ทางขึ้นนะคะ โอ้โห สรุปว่าเวียนหัว ขอพักก่อนเถอะ เห็นไหมคะคือสะพานที่เมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปยืนถ่ายรูปลงมานะคะ แล้วมันมีน้ำข้างล่างเนี่ย ลึกมากๆ ตรงนี้ถ่ายมองน้ำไม่เห็นนะคะ ตอนนี้เราเริ่มกลับกันแล้วนะคะ เข้าไปชมนะคะ จะบอกว่าเขาห้ามอัดวิดีโอแล้วก็ห้ามถ่ายรูปด้วยน่าเสียดายมากเลยนะคะ แล้วด้านนี้ก็คือด้านลงจากเขานะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นที่ซื้อของที่ระลึกนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บขี้ม้านะ